หมา เรียกจนคอแห้งแล้วเนี่ย เสียงเสียงหัวกันนี่
นั่น แม่ก็เสียงเปลี่ยนดิจอย
แม่เสียงเปลี่ยนไป แม่เสียงเปลี่ยนไปแม่เสียงแตก
เสียงเปลี่ยนเลย
แม่เจ็บคอ
ลูกวิ่งหนีเลย
จ๋า ลูกวิ่งหนีเต็มเลยฟูงเลยตามหาลูกกัน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่บ้านพี่สายเพื่อนๆจะพากันออกไปฟาร์มจอยจะไปดูแกะ นะไม่เคยไปดูแกะที่ฟาร์มที่พ่อใหญ่ไม้ทำงานเลยเพื่อนๆนะครั้งแรกครั้งแรกจะไปดูลูกแกะ แต่พี่สายบอกว่ามันไม่ค่อยเหลือเยอะละนะมันเหลือนิดเดียวละแต่จอยจะไปจ้ะ จะไปเดินกันด้วยออกกำลังกายจ้ะเพื่อนๆกินกาแฟก่อนมาแต่เช้า พี่แอนดี้พามาแต่เช้าให้กินกาแฟ เอาน้ำใส่พี่สายก่อนเพื่อนเล่นเอาซะน้ำหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย นะ แล้วก็เอาซะน้ำหมดเกลี้ยงเลยนะคะ อืม นมนมนม ใส่นมด้วยมาบ้านพี่สายก็จะหากินเองอย่างนี้แหละจ้ะนะ พี่สายปล่อยให้จอยแบบอยากทำไมก็ทำอยากดื่มอะไรก็ดื่มอย่างเงี้ยจะจะกินอะไรก็หากินเงี้ยเหมือนพี่สายไปบ้านจอยจอยก็ปล่อยให้พี่สายหากินเองอะจ้ะคืออยากกินอะไรก็อยู่ในตู้เย็นนะจ๊ะนะมันไม่ใช่หากินเองไม่ใช่แบบ <laughs> ไม่ใช่แบบอนาถานะเพื่อนหากินเองหมายถึงว่าอยากจะกินอะไร อยู่ในตู้เย็นหยิบมากินได้เลยนะจะดื่มกาแฟก็ชงกินเองเลยจะรู้แกจะรู้ว่าว่าชากาแฟอยู่ตรงไหนอยู่แล้วเนาะคือก็เหมือนบ้านตัวเองอะจ้ะนะหยิบไปเลยจอยยุ่งยุ่งอยู่ก็ให้แกทำทำเลยเพื่อนๆเหมือนว่า เหมือนบ้านตัวเองอะนะพี่พี่สายไปบ้านจอยจอยก็ปล่อยให้พี่สายทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเองจอยมานี่จอยก็ทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเองอะจ้ะคือชงกินเองอย่างเงี้ยจ้ะนะ ทำเองได้อยู่เขาไม่ต้องมานั่งดูแลจอยตลอดเวลาเงี้ยยังไง
สวัสดีค่ะ
คนสวยด้วยต้องพูดว่าคนสวยด้วย
น้องไปฟังบอกนะ
น้องอยากไปฟาร์มกับแม่
ไม่ไปไม่ได้
น้องไปโรงเรียนไงลูก
ไม่ไปลูก
นั่นนั่นนั่นจะ
เดี๋ยววันหลังแม่พาไป
แล้วน้าจอยมาด้วย
ย่าวันหลังแม่จะพาไปโอเค
เออ
แม่จอยไปไม่สะอาด
เออเดี๋ยวนายจอยก็มาอีก
เออ
นายจอยก็มาอีก
เออเดี๋ยวไปจะให้น้าจอยไปด้วยดินั่นเห็นไหมล่ะเห็นน้าจอยจะไปฟาร์มก็จะไปด้วยละ
แปรงฟันล้างหน้าหรือยัง
ยาดาว
นั่น
จะไปโรงเรียนไม่แปรงฟันเหรอไปเร็วๆไปแปรง
เนี่ย บายบายลูก
ไป
ไปลูกไปเดินไปดีๆวิ่งตะคุบตะคานไปอีกโอ้โหลม
สวัสดีค่ะก่อนที่ก่อนไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปโรงเรียน
โอเคลูกไป ไปนะลูกนะบายบาย บาย เออไปแล้ววิ่งไปละ ตะลอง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 ไปแล้วนุ่น วิ่งเร็วมากเลย วิ่งเร็วเร็วขายาวอ่ะ เออ ดูดิคันเพื่อนๆ วิ่งเร็ว ไปละ นี่ รองเท้าบูทจ้ะเนี่ยก็ของเจ้ซ้ายของจอยอย่างเงี้ย เตรียมตัวจ้า นู่น คนงาม
ปะปะ
ป่ะป่ะ ปิดซิปสิ
ยัง
<laughs> ไม่ให้เราปิดคนเดียวอะ
มันมันจะร้อนอยู่ขับไปขับมานี่
เสื้อตัวนี้ซื้อร้านมือสองจ้ะนะจอยซื้อร้านมือสองจอยซื้อประมาณสามปอนด์
อืม
ประมาณได้ซื้อมาประมาณเกือบได้สองเดือนละ ของพี่สายซื้อมาวาน ยี่ห้อเดียวกันแต่คนละไซส์เพื่อน
เออ แบบสไตล์เดียวกันด้วยก็เลยเอามาว่ามันจะได้แพ็คคู่แต่ว่าคนละสีเฉยๆ
ไซส์ แพ็คคู่ แพ็คคู่คนละสีใช่เพื่อนๆเอ้ยอันนี้สีเหลืองนะสีชมพู
เออ
สีกะปิเห็นไหม
เห็นพอดีพอดีหมู่บ้านนี่อืม
ใช่ออกมาข้างนอกเนาะ
แม่น
อะไรป่ะไปเพื่อนๆไปดูแกะกันดีกว่าลูกแกะ
เออ
นี่เป็นครั้งแรกที่จอยไปฟาร์มที่พ่อใหญ่ไม้อยู่ทำอยู่นะเพื่อนๆนะ จอยยังไม่เคยเห็นลูกแกะสักทีเลยไม่ไม่เคยไปอุ้มอ่ะเพื่อนๆนี่เป็นครั้งแรกที่จอยจะไปอุ้มจ้ะอากาศดีพี่สายก็เลยชวนกันว่าไปไปฟาร์มไหมจอยอย่างงี้จอยก็เลยโอเคไปไปฟาร์มหน่อยไปดูหน่อย แล้วเพื่อนๆเนาะ อยากไปอุ้มแกะอะอยากเห็นลูกแกะจ้ะบรรยากาศระหว่างทางก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ไปด้วยจ้ะ หมู่บ้านเขาก็จะสวยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆติดกับถนนอย่างเงี้ยแหละจ้ะ
โอ้ยเพื่อนๆมาถึงแล้วเพื่อนๆนี่ไง โอ้ยนี่ลูกแกะ แบ อุ้ยน่าแกะน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักค่ะ เมลีไม่ได้มาด้วยนะคะ จะจะหนีทำไมเล่า
ไปดูเมลีไม่ได้มาเด้อเมลีคิดถึง
โอ้ยพี่นู่น โอ้น่ารักอ่ะ
เออ ห้องนั้นใหญ่เติบแล้วห้องนั้น
อ่ะอันนี้ตัวเล็กนี่
เออในตัวเล็กอืม
โอ้นี่เพื่อนๆอะไรนี่มานี่ โอ้น่ารักมันดมมือแล้ววิ่งหนีอีก โอ้ตกใจ
อืม
ไอ้ตัวนั้นมันไม่แข็งแรงพี่เนี่ยโอ้ย
อืม
ตัวนี้มันโอเคกับจอยอยู่นะไม่มีนมคิดมันมีนม
อืม
ไอ้ตัวนี้น่ะ
เออ
น่าแดนมากเลย น่ารักอ่ะ
เธอจะเข้าไปไหม นั่นนมถ้ำเราจอยเปิดเบิ่ง
เออ เฮ้ยตกจ้ะเอาทำนม
ทำนม เวลาเขาดูดเลยนี่เห็นไหมเออ
อ๋ อ
มันก็จะไหลลงก็จะตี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 
นม จอยอยากได้ตัวดำนู่นน่ะ
เออเดี๋ยว มันยิ่งจอยเขาให้ได้เด้อ เมลี่เขาได้เด้อจอยเออ
มานี่ มานี่มา นี่ จะกลัวทำไมแล้ว ตัวนู้นน่ะพี่
อ๋อมันอยากให้จอยตัวไหนอุ้มเลยตัวไหนไม่เปื้อน
อืม นี่ไง นี่เนี่ยอย่าเยี่ยวใส่นะ
เออ
นั่นน่ะเพื่อนๆน่าหน้าแดนด้วย
เออ ไมเคิลบอกแกซอยเจเซลจอยแล้วว่าระวังมันเยี่ยวใส่นะจอย
อย่าโดดอย่าโดดลูกอย่าโดด โอ้เนี่ยน่ารักอ่ะ น่ารัก นี่ลูกพี่สายตัวเนี้ย
อืมถ้าหักก็จอยเนาะ
มันตาฮักอ่ะแต่ตัวนี้มันมันน่ารักอ่ะมันมันเหมือนคนกินไม่อิ่มอะพี่
เออ
ไม่สบาย
จะให้เมรีไม่อยากมาได้ยังไงเมรีอยากมากับน้าจอยบอกไม่ไปโรงเรียนมาสันจะมากับน้าจอยมาสัน
อืม โอ้นั่นก็วัว
ทางนั้นวัวจอย
อ่ะ
เออออกให้ได้เด้อ
จะไปเลย ลูกลูกลูกให้แม่ออกกันเถอะไม่พี่
<laughs> เออ ให้แม่ออกก่อน
ให้แม่ออกกันลูก
เออ
แม่ยังขาสั้นอยู่ เออนั่น
นั่นละนมป๋องจอย
ใช่ไหม
เออเขาจะผสม
เอาให้ให้นางกินใช่ไหม
นี่ไงจุกเธอไม่เห็นวะนี่จุก
อืม
นี่จุก
แล้วทำไมนางกิน
เขาก็มาดูดเดี๋ยวเขาหิวเขาก็มาดูดอืม
นี่นี่ กินนะลูกไอ้ตัวนี้มันตามจอยมากเลยพี่
เออ
มันทำไมผอมขนาดนี้
ตัวกินเก่งตัวกินไม่เก่งเลยจอย
เออไอ้ตัวเมื่อกี้มันวิ่งหนีจอยไม่ให้จอยจับเลยนะ
เอออันนี้สองคอกนี้ไล่เลี่ยกันพวกนั้นจะหย่านมแล้วคอกใหญ่เนี่ยค่อยไป
ไอ้ตัวนี้มันป่วยว่าหลับใหญ่เลย เนี่ย
ไหน
เนี่ย
บอหรือมั้งเออ
อ๋อนี่เนี่ยนะแบบหน้าแดงมากมาย เนาะจุงกลับบ้าน
นั่นเห็นไหมเขาดูดเราไปดูสิฝั่งไหนดูดไม่ใช่ฝั่งนี้
พี่เนี่ยมันตามจอยใหญ่เลยเนี่ย
อ่า ต้องใช้ฝั่งนู้นดูด
พี่สาย
<laughs>
มันตัวตัวนี้มันตามจอยใหญ่เลย
นั่นล่ะเมลี่กับสะออนไงจอยเขาเขาจะแบ้ตามนะ
อืมไม่ตามมาลูกไม่ใช่แม่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่แม่หนูลูกหนูอยู่นี่แหละ
เอออืม
ไอ้นั่นไอ้ตัวโตแล้วเนี่ยมันดื้อแน่เลยแบ
แม่น
แบ
นั่นนั่นจอยเดี๋ยวเขามาหาเธอเอิ้นเอิ้นจอยเอิ้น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 
แบ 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 มาสิ แบ
มันมันงงว่าเขาไม่เคยเห็นเธอไงจอย
มาแบ มันไม่มา พี่จะวิ่งวิ่งไล่คุมมันตั้งแต่จะจะหอบตายแล้วพี่เนาะมันมันตัวโตแล้วเนี่ย
<laughs> โตโตรุ่นนี้โต
ไอตัวนั้นมันหันก้นใส่เลย
เออ
แบ แบ แบ
Come on
แบ แบ เอามาเถอะ
<laughs>
มาเถอะแบ แบ
สีดำมันตาหักจอย
เออก็จะจับสีดำนี่แหละมันจ้อง
เออ เอาเมื่อด้วยเอาเมื่อด้วยเออ
วิ่ง แบ
เอาไปฝากแอนดี้ นั่น
แบ
นั่นเห็นไหมพูดตาม
แม่อยู่ตรงนี้ลูก
เออแม่แม่
แม่อยู่คอกนี้ลูกเอ้ย
เออแม่
แบ หมา เรียกจนคอแห้งแล้วเนี่ย แบ
เขาพวกนี้เขาโตแล้วไงจอย
แบแบ เสียงเสียงหัวกันดิ
นั่น แม่คือเสียงเปลี่ยนดิจอย
แม่เสียงเปลี่ยนไป แม่เสียงเปลี่ยนไปแม่เสียงแตก
เสียงเปลี่ยนเลย
แม่เจ็บคอ
ลูกวิ่งหนีเลย
จะจ๋า ลูกวิ่งหนีเต็มเลยฝูงเลยตามหาลูกก่อนนะเพื่อน
นี่นี่เขาเขาฝึกให้กินน้ำเองจะขึ้นบันไดจอย
โอ้อันนี้ขึ้นไม่ได้
เออ
มาลูกมา
หมายถึงว่าแกะน้อยขึ้นบันไดไปกินน้ำ
แม่มาเยี่ยมลูกเอ้ยแม่มาเยี่ยมมามาหาแม่หน่อยแม่มาเรียกลูกอีกรอบมึงเพื่อนแบ แบ เสียงแตกว่ะทีนี้ เจ็บคอเลยมึงมึงเรียกยากกันจังเลย
เรียกไปเรียกมาศูนย์ให้ลูกดิจอย
ศูนย์แล้วตอนนี้โมโหแล้วเนี่ย
ลูกทำไมเรียกยากจัง
ลูกเรียกยากมากเลยเพื่อนๆเสียงจอยแห้งเลยทีนี้เสียงแตกเจ็บคอเลย
เออ อืม
มาลูกมาเมื่อกี้เรา
มาเถอะลูก
แบ มาแม่ แบ ไม่ไหวตามมันดีกว่ามาเถอะ
จอยเธอเรียนมาท่านดอกมันเรียนเร็ว เออตัวนั้นละจอยน่ารักตัวนั้น
เออแม่มาหาแม่ลูกมา แม่อุ้มแล้วจะชนแม่อีกอะ
เอ อตัวนี้อู้หนักบ่เห็นว่าเขาโตใหญ่แล้วหนักอืม
ดูนะ นี่เพื่อน
น่ารักแล้วจอยเนาะ
จับลูกจ้ะดีลูกไม่เยี่ยวใส่นะ
เออลูกจอยด้วยนี่ลูกจอย
ลูกจอย แม่ แม่อยู่นี่
เจอลูกแล้วใช่ไหมแม่ลูกแม่กับลูก
ใช่ ลูกเหนื่อยแล้วหนัก
เขาตัวใหญ่แล้วนี่หนักเออเมลี่อุ้มไม่ได้แล้วไอ้คอกนี้นะจอย
ลูก
คอกนี้จะให้หย่านมแต่ว่ายังมีนมสำรองอยู่
มันน่าจะวิ่งมาหาพวกจอยนะ มันวิ่งหนีไปนู่นเลยจอยเสียงแหบเลยนี่นะ
เรียกลูกจนเสียงแหบมันวะ
เรียกลูกต้องเสียงแหบเลยไอ้ไอ้ลูกฝั่งนู้นก็วิ่งตามเราในฝั่งกลุ่มเล็กอ่ะไอ้พอไอ้ตัวน้อยมันวิ่งหนีเพื่อนๆจอยเรียกแล้วหลอกล่อใกล้จะมาถึงนะแม่แม่กันเนาะสักพักนะพอเสียงจอยแหบเสียงเปลี่ยนไปเพื่อนๆวิ่งหนีเลย
อืม อืม
อย่ามามองอย่างนี้นะ <laughs> ทำให้ฉันเสียงแหบเธออย่ามามองฉันอย่างนี้นะพวกเธอเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆลูกๆจอยอ่ะ
อืม
อุ้ยหนักมากฝูงเนี้ยเดี๋ยวก็ได้ออกข้างนอกใช่ไหมพี่สาย
ได้เดี๋ยวสักหน่อย
ไปสิพี่วิ่งไปจับดิ
บัว <laughs> ยังมาหลอกพี่
ไปสิเพื่อนๆวิ่ง วิ่งให้อย่างไวเลย
เสื้อสวยเดี๋ยวเพื่อน
เออพี่สายไม่ไปจับดูมันวิ่งหนีพี่สายอ่ะ แม่ด้วย
มาลูกมา
มาลูกมา
มาหาแม่มา
<laughs> ลูกลูกวิ่งหนี แม่ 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 มาแม่
ไปหาแม่จอยเร็ว
มาไม่เจออู้มาลูกมาแม่ต้อนรับอยู่มาแม
หาแม่จอยไป
่ มาไล่มาพี่ไล่มา แม่ แม่ พี่อะไรมา แม่ แม่วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเออวิ่งไปวิ่งไป กูจะจับมือนะจับมือ จะไปไหนแล้วลูก
เออตัวนี้น่ารักดีจอยอุ้ยอ้วนนะตัวนี้จอย
อู้ทีนี้กำลังเลยพี่กำลังแบบ ไขมันเต็ม
เออ ไม่ก็ตัวนี้อ้วนมากเลยจอย
อุ้ย
เออ
น่ารักตัวเนี้ยเราจะจะไปนะอย่านะ
แม่ได้อุ้มให้แม่อุ้ม
อย่านะ ให้แม่อุ้มแม่ถ่ายรูปก่อน
<laughs>
มาถ่ายรูปเลย
หุ่นไหมก็จอย
เฮ้ย เดี๋ยวล็อกเราอยู่นั่นน่ะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ใช่เปิดได้อยู่เออ
เขากำลังดูดนมจ้ะเนี่ย ดูดนมที่ว่าผสมไว้ให้เขากินนะจ๊ะ
ต้องผสม
จ้าลูกโอ้ยตัวเนี้ยตามจอยมากเลยเพื่อนๆเนี่ย
เออเรียกแม่แม่เลยค่ะ
เออตามจอยไปทางไหนก็ตามจอยอยู่น่ะ
เออจะมีตัวอยู่บางตัวที่แบบว่าอยากให้เราเล่นด้วย
เออ เออคิดว่าจอยเป็นแม่มัน
เหมือนเด็กไง
นี่เพื่อนๆ
มันดูดนมมันตะหักมากเลย
แม่ฮะ เออน่ะออกกล้องด้วยเพื่อนๆเออ
<laughs> ออกกล้อง
เออแม่อยู่นี่ เห็นไหมออกกล้องเหรอ ลูกพี่ เรียกใหญ่เลย เรียกใหญ่เลย ทำไม เพื่อนเอ้ย จอยรู้ว่าจอยหุ้มล้อมไปด้วยแกะเพื่อนๆกำลังกัดเสื้อจอยนี่นี่อ่ะนั่นนั่นนั่นดูด้วยเนี่ยใคร ดู พี่โจพี่สาย
<laughs> ไม่เห็นไหมจอย
ปีน ปีน ปีน
ปีนจอยเลยเห็นไหมเหมือนเด็กน้อยนะปีนขึ้นมา
อะไรแล้ว เออ อันนี้ดูหน้าตัวเองสิ ดูหน้าตัวเอง
นั่นนั่นเลย เขาเห็นกล่องไงก็จะงง มาดูตัวเองเลยแบบเนี้ย
เออดูตัวเองหน่อย
อืม
เห็นไหมหล่อไหมล่ะตัวนี้เป็นไรนอนจังอะ
สงสัยไม่ค่อยสบาย
ดูดูไอ้ตัวนึงเนี่ยกัดเสื้อใหญ่เลย แอบอีก เห็นไหมดู เห็นไหมเพื่อนๆเอ้ยคงจะพุนไปด้วยการกัดของมันแล้วเนี่ยพากันจามกัดเสื้อจอยใหญ่ด้านหลังเนี่ย
ไม่ขาดเขายังไม่มีฟันยังไม่ใหญ่
ใช่ไหมมันดึงกระชากอยู่เมื่อกี้ครับพี่เนี่ยมาแอบไปแล้วเนี่ยมาแอบแล้วเนี่ยเพื่อนๆนะเห็นไหม
เออ
เห็นกล้องไม่ได้เลยนะนี่ ดูดูดมสัมผัสอีกยิ้มหน่อยเด็กๆยิ้มมามานี่มา เร็วๆมาที มาหาแม่มา ดูดิ เขาจะเล่นกระโดดกระเต้นของเขานะเพื่อนๆนะ มาละมาละ นี่ก็คิ้วโอ้โห มากัดมันมีฟันแล้วนะ
ใช่ไหมเริ่มมีฟัน
โอ้มีคมด้วยไม่มีได้ไงพี่กัดเอาขนาดเนี้ย โอ้คิ้วพี่ พี่ดูคิ้วสิ อ๋อ น่ารักนะเพื่อนนะ คลิปนี้ก็คือคลิป
ขี้เกียจน้อยเลย
คลิปแกะน้อย นู่นน่ะเขาเขาก็จี้แล้ว อันไหนดูฟันนะอีมนั่นน่ะฟันน่ะ
เริ่มเริ่มมีฟันแล้วใช่ไหม
ใช่ เริ่มแล้วไหนดูฟันด้วยเนี่ยน่ะน่ะฟันน่ะ เริ่มกำลังขึ้นพี่
อืม
กระโดดสิ มันก็ไปเล่นไฟใหญ่เลยเนี่ย
ให้อุ่นไง
ใช่ไหม
เออเขาเปิดให้อุ่นใต้
อืม
ใครหนาวก็ไปนอนใต้ไฟเลย
อืม นี่โอ้มันมันขึ้นเป็นบางซีกพี่
อืม
มันไม่ขึ้นทุกซีก อืม โอ้ดูดิ
อืม
ชอบให้จับสัมผัส
มาเห็นน้ำเฮาไงตัวเล็ก
อืมอืม เอาเอาจับหน่อยอ่ะอันนี้ก็ไม่ให้เอาตัวนี้ตัวเล็ก น้องเมลีนชอบแน่แน่ๆเลยตัวเนี้ย
มันมีชื่อแต่ละตัวของเพื่อนตัวโปรดของเพื่อน
อืม ใหญ่ค่ะกัด
นี่ตัวนี้เนี่ยเหมือนเบบี้จะต้องการแม่ไงจอยมานอนข้างๆจอยนี่
อืม เหมือนแม่นี่แม่ลูก
อืม
แม่เป็นเป็นแม่วันหนึ่งตัวนี้ก็เพื่อนกัดใหญ่เลยเนี่ย
อืม
ไม่กัดเสื้อก็กัดนิ้วใหญ่เลยเนี่ยแทะเอาซะแบบนิ้วนั่นนั่นดูเพื่อนไม่ดูเนี่ยกระชากแค่เลย
กำลังมันเขี้ยวมั้ง ฟันกำลังขึ้น
นี่ก็พยายามกินเสื้อผ้าหนูพยายาม โอ้ย ไม่กลัวเลยนะจ๊ะไป พอละ คิดว่าเป็นน้องเมลีใช่ไหมเนี่ยฮะ
อืม
ฮะคิดว่าเป็นน้องเมลีนะไม่ใช่นะเนี่ย กางเกงเอกอะเสื้อไม่พอกัดค่ะเอากัดให้หมดทุกอย่างโอ้นี่ก็หลับพี่มันไม่สบายอะ
เออให้สบายตัวนี้
อืมไม่มีแรงวิ่งหนีเลย กวนตุ๊บปุ๊เลย มันกระดิกหางด้วยกินอย่างมีความสุข <laughs> มีความสุข กระดิกหางเล็กๆด้วย โอ้หนึ่งสองสามสี่เขาเขียนหมายเลขไว้ตั้งแต่แม่เขาเนาะ
อืม
โอเคจ้ะทุกคน จอยก็มาสำรวจฟาร์ม ลูกแกะแล้วตอนนี้จอยก็จะฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย